พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกายมหาวรรค เทวทูตสี่ คนชรา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเวลาล่วงไป หลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี พระวิปัสสีราชกุมาร รับสั่งเรียกนายสารถีมาตรัสว่า สหายสารถี เธอจงเทียมยานพาหนะคันงามๆ เราจะไปอุทยานชมภูมิประเทศที่สวยงาม นายสารถีทูลรับพระบัญชาแล้ว เทียมยานพาหนะคันงามๆ กราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์เทียมยานพาหนะคันงามๆไว้แล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด พระวิปัสสีราชกุมารทรงยานพาหนะคันงามๆเสด็จประพาสอุทยาน พร้อมด้วยยานพาหนะคันงามๆตามเสด็จอีกหลายคัน ขณะที่เสด็จประพาสอุทยาน พระวิปัสสีราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นชายชราผู้มีซี่โครงคดเหมือนกลอนประตู หลังงองุ้ม เดินถือไม้เท้างกงกเงินเงินกระสับกระส่าย หมดความหนุ่มแน่น จึงตรัสถามนายสารถีว่า สหายสารถี ชายคนนี้ถูกใครทำอะไรให้ เส้นผมและร่างกายของเขาจึงไม่เหมือนคนอื่นๆ นายสารถีทูลตอบว่า ขอเดชะ ผู้นี้ชื่อว่าคนชรา ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนชรา ผู้นี้ชื่อว่าคนชรา เพราะเวลานี้เขาจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานพระเจ้าข้า ถึงเราเองก็ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ล้วนต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดาหนีไม่พ้นพระเจ้าข้า สหายสารถี ถ้าเช่นนั้นวันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด นายสารถีทูลรับพระบัญชาแล้ว ขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระวิปัสสีราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์ มีพระทัยไม่ยินดี ทรงดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิด ช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่ ต่อมาพระเจ้าพันธุมารับสั่งเรียกนายสารถีมาแล้วตรัสถามว่า พ่อสารถีคนดี ราชกุมารยินดีในอุทยานหรือไม่ พอใจในอุทยานหรือไม่ นายสารถีทูลตอบว่า ขอเดชะพระราชกุมารไม่ทรงยินดีในพระอุทยาน ไม่ทรงพอพระทัยในพระอุทยาน ท้าวเธอตรัสถามว่า ขณะเที่ยวชมอุทยาน ราชกุมารพบเห็นอะไรหรือ นายสารถีทูลตอบว่า ขณะที่เสด็จประพาสพระอุทยาน พระราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นชายชรา ผู้มีซี่โครงคดเหมือนกลอนประตู หลังงองุ้ม เดินถือไม้เท้างกงกเงินเงินกระสับกระส่าย หมดความหนุ่มแน่น จึงตรัสถามข้าพระองค์ว่า สหายสารถี ชายคนนี้ถูกใครทำอะไรให้ เส้นผมและร่างกายของเขาจึงไม่เหมือนคนอื่นๆ ข้าพระองค์ทูลตอบว่า ขอเดชะ ผู้นี้ชื่อว่าคนชรา ทำไมเขาจึงชื่อว่าคนชรา ผู้นี้ชื่อว่าคนชรา เพราะเวลานี้เขาจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานพระเจ้าข้า ถึงเราเองก็ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นกระนั้นหรือ ทั้งพระองค์และข้าพระองค์ล้วนต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นพระเจ้าข้า สหายสารถี ถ้าเช่นนั้นวันนี้ชมอุทยานพอแล้ว เธอจงขับรถกลับเข้าเมืองเถิด ข้าพระองค์ทูลรับพระบัญชาแล้ว ขับราชรถกลับเข้าเมืองทันที พระราชกุมารเสด็จถึงพระราชฐานชั้นใน ทรงมีทุกข์มีพระทัยไม่ยินดี ทรงพระดำริว่า ขึ้นชื่อว่าความเกิดช่างน่ารังเกียจนัก เพราะเมื่อมีความเกิดก็มีความแก่พระเจ้าข้า ต่อมาพระเจ้าพันธุมาทรงพระดำริว่า ขออย่าให้วิปัสสีกุมารไม่ยอมครองราชย์เลย อย่าได้ออกจากวังบวชเป็นบรรพชิตเลย คำทำนายของพราหมณ์โหราจารย์อย่าได้เป็นจริงเลย จึงรับสั่งให้บำรุงบำเรอพระวิปัสสีราชกุมารด้วยกามคุณห้ามากขึ้นกว่าเดิม เพื่อว่าพระวิปัสสีราชกุมารจะอยู่ครองราชย์ จะไม่เสด็จออกจากพระราชวังผนวชเป็นบรรพชิต และคำทำนายของพราหมณ์โหราจารย์จะผิดพลาด พระวิปัสสีราชกุมารทรงเอิบอิ่ม พรั่งพร้อมได้รับการบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้าในพระราชฐานนั้น เมื่อเวลาล่วงไปอีกหลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี พระวิปัสสีราชกุมารรับสั่งเรียกนายสารถีมาตรัสว่า สหายสารถี เธอจงเทียมยานพาหนะคันงามๆ เราจะไปอุทยานชมภูมิประเทศที่สวยงาม นายสารถีทูลรับพระบัญชาแล้ว เทียมยานพาหนะคันงามๆกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์เทียมยานพาหนะคันงามๆไว้แล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด พระวิปัสสีราชกุมารทรงยานพาหนะคันงาม เสด็จประพาสอุทยาน พร้อมด้วยยานพาหนะคันงามๆตามเสด็จอีกหลายคัน